สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับ คันนี้เป็น มาสด้า 3 นะครับ gen ใหม่ล่าสุดเขาเรียกว่า gen 2020 นะฮะ คันนี้มาอัปเดต header ของทางเรานะครับ นี่นะครับ เจ้าของรถสุดหล่อนะฮะ ขอบคุณมากเลยมาใช้บริการ เราจะมาดูกันว่า header เดิมนะครับ มาสด้า 3 ต่างจาก header ซิ่งยังไงนะฮะ header เดิมหนึ่งเลยนะครับ port ของแต่ละไอเสียเนี่ยเล็กมาก เห็นไหมแต่ละ port เนี่ยกว่าจะมีการแย่งลมที่จะให้ออกมาแต่ละ port เนี่ย port มันเล็กแล้วก็แย่งกันนี่ดู port ปากไอเสียนะครับ ปากแค่นี้ไม่พอทางเดินของไอเสียเนี่ยยังม้วนมาปะทะ cat ที่ตัวนี้อีกทำให้ไอเสียเนี่ยมัน flow ได้ช้า กว่าจะออกมาที่ตัวท่อ แต่มาดู header ซิ่งของเรานะครับ แต่ละ port เนี่ยจะใหญ่กว่ากับ header เดิมนะครับ ดูได้ อันนี้มันเป็นสูตรของทางร้านนะฮะการทำ header เนี่ยแต่ละร้านไม่เหมือนกัน การขึ้น port ไอเสียแต่ละอันไม่เหมือนกัน การใช้ขนาดไซส์แป๊บของ header ก็ไม่เหมือนกัน งานดัดงานเชื่อมก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรของทางอาร์ทอซิ่งนะฮะเหมาะสำหรับไปจูนต่อนะฮะ reflash นะฮะหรือการไล่ท่อ pure ๆอย่างเดียว การทำ header ได้อะไรบ้างหนึ่งเลยนะฮะไอเสียไหลได้เร็วในรอบกลางและรอบสูง ถ้าไล่ดีๆ ในระบบไอเสียทั้งเส้นเนี่ยทั้งพักกลางและพักท้ายที่ได้สูตรจะทำให้รถแรงขึ้นเยอะ เยอะยังไงหมายความว่า เวลาเรา kick down นะฮะในรอบกลางและรอบปลายเนี่ยรอบจะตวัดความรู้สึกของมันก็คือจะเดินคันเร่งจะเดินได้แบบไม่หมด รู้สึกเหมือนแบบวิรถจะลากได้ไม่หมดเลย top speed ตีนปลายเยอะขึ้น ขับแล้วมันกว่าเดิมยิ่งช่วง 80 แล้วหลัง8หลังความเร็วสัก 80 ไปแล้วเนี่ย header จะแสดงผลได้เยอะมากเลยว่าเฮ้ยเปลี่ยน header มาถูกสูตรแล้ววิ่งดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะสิ่งที่สำคัญก็คือหม้อพักกลางและหม้อพักท้ายด้วยควรไล่ให้ถูกสูตรนะฮะโล่งไปก็ไม่มีผลดีขึ้น และซุ้มเสียงของการเปลี่ยน header ก็จะดุดันขึ้นอีก อย่างเจ้ามาสด้าตัวนี้สามารถทำให้เหมือนแบบแนว RX-7 ได้เลยนะครับทางยังไงทางร้านอาร์ทอซิ่งทำได้ทุกรุ่นนะฮะสนใจก็มาลองดูกับ header สูตรของทางร้านท่อซิ่งขอบคุณครับ